คุณหมอต้นพีเมดคลินิกแนะเทคนิคคืนความอ่อนเยาว์เติมเต็มไขมันปรับรูปหน้า ให้กับสาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีให้กับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ สำหรับพีเมดคลินิก โดยคุณหมอมือหนึ่งเรื่องการทำศัลยกรรมเสริมจมูกแบบ open ด้วยกระดูกอ่อนซี่โครง คุณหมอต้นพีเมดคลินิก ที่ล่าสุดทางคุณหมอต้นได้ต้อนรับสาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด พร้อมให้คำแนะนำเทคนิคคืนความอ่อนเยาว์ที่มาแรงที่สุดของพีเมดคลินิก อย่าง fat grafting การเติมไขมัน หรือการฉีดไขมันปรับรูปหน้า ซึ่งทางคุณหมอต้นพีเมดถือเป็นคุณหมอผู้ที่เชี่ยวชาญในเทคนิคการเติมไขมันปรับรูปหน้า ซึ่งเทคนิคนี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ต้องอาศัยประสบการณ์ในการพัฒนาฝีมือมายาวนานกว่าหลายปี แถมงานนี้ทางคุณหมอต้นพีเมดคลินิกยังมีกิจกรรมสนุกๆให้สาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ได้ present ตัวเอง และให้สาวงามได้ create ไอเดียแบบสร้างสรรค์ เชิญชวนคนที่อยากคืนความอ่อนเยาว์ให้กับตัวเอง ต้องมาเติมเต็มไขมันปรับรูปหน้ากับทางคุณหมอต้นพีเมดคลินิก งานนี้สาวงามแต่ละคน งัดเทคนิคทั้งมุกตลก ร้องเพลง acting โชว์ความสามารถประชันแข่งขันกันแบบสนุกสนาน ที่ได้ทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกันตลอดทั้งกิจกรรม ซึ่งสาวงามมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสี่ ผู้ที่ present ได้โดนใจคุณหมอต้นพีเมดคลินิก จะได้รับรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาท แต่งานนี้ทางคุณหมอต้นพีเมดคลินิกกับมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับสาวงาม เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ด้วยการมอบของรางวัลพิเศษมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ให้กับทุกๆคน ทำเอาสาวงามมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ปรบมือกรี๊ดสนั่นให้กับความใจดีของคุณหมอต้นพีเมดคลินิกค่ะ
ครับผมเนาะก็ผมเอ่อหมอต้นปิยพลนะครับก็เป็น Head Director ของ พี เมด Clinic นะครับวันนี้ก็เอ่อถือว่าเป็นวันดีนะครับที่เอ่อทาง พี เมด Clinic เราเนี่ยก็ได้มีเอ่อการจัดเอ่อร่วมกับเอ่อทาง Miss Grand นะครับเนาะได้รับเกียรติกับทางคุณณวัฒน์แล้วก็ทางผู้บริหารให้เป็นสปอนเซอร์หลักนะฮะเป็น Grand Sponsor ของ มิสแกรนด์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็เอ่อฝากทุกคนเอ่อเอ่อ ช่วยกันเชียร์นะครับน้องๆมิสแกรนด์ทุกท่านนะครับแล้วก็เอ่อขอให้เอ่อ ติดตาม ทาง พีเมด คลินิกของเรานะครับแล้วแล้วก็ทางมิสแกรนด์ กันด้วยกันนะครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับน้องๆแต่ละคน present ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
น้องๆทุกคน present ได้ดีมากเลยนะครับเนาะครับผมเลือกยากมากเลยครับครับผม
เอาพูดถึงนวัตกรรมอะไรของเราหน่อยค่ะ
ครับผมนวัตกรรมนะครับก็คือทาง พีเมด คลินิกของเราอะนะครับก็มี หลักๆที่เด่นๆของเราก็คือทำศัลยกรรมจมูกด้วยซี่โครงตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องของการเติมไขมันนะครับการเติมไขมันเนี่ยเราทำมา สิบกว่าปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตัวไขมันเนี่ยจริงๆเราก็มีความปลอดภัยนะครับสามารถ มีพิสูจน์แล้วว่าติดได้นานนะครับแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับเรื่องของการเติมเต็มแล้วก็ด้วยเรื่องช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะครับช่วยให้เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปอย่างเช่นพวกใต้ตาร่องแก้มขมับหน้าผากนะครับแล้วเรื่องของผิวด้วยคือช่วยให้ผิวดีขึ้นนะครับฝ้าจางลงรูขุมขนแคบลงแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มขึ้นกระชับขึ้นนะครับครับผม
ค่ะรับรองก็คือฉีดแล้วคือไม่บวมไม่ช้ำเลย
ใช่ครับคือในนวัตกรรมใหม่ของเราอะนะครับโดยปกติสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าการเติมไขมันอาจจะบวมค่อนข้างเยอะแต่ด้วยตอนหลังเนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ทำให้การเติมไขมันอ่ะหนึ่งก็คือยุบบวมไวขึ้นนะครับทำให้ การบวมช้ำใช้เวลาน้อยมากดังนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพักฟื้นนานนะครับ
ถามถึงเทรนด์ศัลยกรรมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ มาเจอคุณหมอทั้งทีอยากให้พูดถึงเรื่องนี้นิดนึง
ครับ ครับผมปีเทรนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับเนาะการทำศัลยกรรมเนี่ยก็ณวันนี้ความต้องการในการทำศัลยกรรมก็ไม่ได้ลดลงนะครับเพราะว่าคนเราก็ไม่อยากจะหยุดสวยนะครับดังนั้นน่ะก็คือก็คือมันก็มีการพัฒนานวัตกรรมในหลายๆมิตินะครับความละเอียดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นน่ะเคสที่จะมาเนี่ยมันก็จะเป็นเคสที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นะฮะแล้วก็ใช้เทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับครับก็จะมีการอัปเดตทางพีเมดของคลินิกของเราก็จะมีการอัปเดตเทคนิคใหม่ๆเรื่อยๆตลอดครับ
อย่างปีนี้เทคนิคของ พีเมด มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับก็คือเทคนิคพีเมดปีนี้นะครับเนาะก็คือการเติมไขมันด้วยเทคนิค Reju Fat นะครับตัวนี้มันจะมีเป็นการเติมไขมันที่ทำให้การติดติดของไขมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หนึ่งก็คือบวมบวมช้ำน้อยนะครับแล้วก็ เวลาทำเสร็จเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเร็วนะครับก็ไม่ต้องพักฟื้นนานแล้วก็ทำให้ไขมันติดดีมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคเทคโนโลยีใหม่ของเราครับ
หลังจากนี้เราจะได้เห็นกิจกรรมอะไรที่ทางพีเมดคลินิกร่วมกับมิสแกรนด์อีกไหมคะกับแฟนๆจะได้ติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุน
ได้ครับก็คือตอนนี้เราของเราก็ มีการ ติดต่อติดตามผลงานของทางมิสแกรนด์มาเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยเราก็อาจจะได้ร่วมกับมิสแกรนด์ต่อๆไปด้วยครับ
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะ ในเรื่องของหลาย ๆ คนที่อยากจะเดินทางเข้ามาปรึกษากับทางพีเมดคลินิกบ้าง มาแก้ไขปัญหารูปหน้าจะให้คุณหมอช่วยให้คำปรึกษาเดินทางมาที่ไหนได้บ้างคะ
ครับผมคลินิกของเรานะครับอยู่ตรงเอ่อเอ่อห้าแยกลาดพร้าวนะครับถ้าเกิดว่ามา ใกล้ๆก็คือใกล้ๆ บี ที เอส เอ่อจตุจักรนะฮะแล้วก็ใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับไอ้ บี ที เอส หมอชิด <laughs> ของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆ บี ที เอส หมอชิดนะครับแล้วก็เอ่อตรงใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเดินทางสะดวกเข้ามาได้ทุกเอ่อสามารถที่จะเอ่อขับรถมาได้ทุกช่องทางก็สามารถมาได้สะดวกนะครับยังไงก็ติดต่อทางคลินิก เพื่อเข้ามารับบริการได้เลยครับ